สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีนัดไปปิกนิกที่ชายหาดกับคุณปู่คุณย่านะคะ แล้วก็เพื่อนของคุณปู่คุณย่าค่ะ ลุงนิวกับป้าเฮเลนไม่ได้เป็นญาติทางสายเลือดกับพวกเรานะคะ คุณลุงกับคุณป้ารู้จักคุณปู่ตอนที่คุณปู่เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยนะคะ เพราะว่าคุณลุงเป็นอาจารย์สอนคุณปู่ที่มหาวิทยาลัยค่ะ ก็เลยเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ตอนนั้นค่ะ ประมาณ ห้าสิบ กว่าปีแล้วค่ะ และเราก็นับถือคุณลุงกับคุณป้าเหมือนญาติแท้ๆเลยนะคะ เรารักท่านเหมือนญาติแท้ๆเลยค่ะ แล้วท่านทั้งสองก็รักพวกเราเหมือนลูกแท้ๆเหมือนกันค่ะ เพราะว่าทั้งสองไม่มีลูกนะคะ ทั้งสองก็อยู่ในวัยเกษียณแล้วนะคะ คุณลุงเอ่อน่าจะประมาณ เก้าสิบห้า ปีนี้ค่ะ คุณป้าก็น่าจะประมาณ แปดสิบแปด ปีนี้นะคะ ทั้งสองก็ยังทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเองนะคะ อยู่ด้วยกันสองคนทำทุกสิ่งทุกอย่างเอง ขับรถไปหาหมอ ขับรถไปซื้อของ ทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเองหมดเลยค่ะ คุณลุงเป็นคนตลกมากเลยค่ะ แกมีอารมณ์ขันตลอดเวลาค่ะ เราจะไปหาเหรียญกันนะคะ
So once we find all the gold on this beach, we'll buy one of those houses for you guys on the plate there.
Okay.
Okay?
Yeah. Now if you forget what you
ตอนนี้เด็กๆก็กำลังหาเหรียญอยู่บนชายหาดนะคะ คุณแม่กับคุณพ่ออยากจะแกล้งเขาค่ะ โดยการเอาเหรียญไปโยนไว้แถวๆนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเด็กๆจะจับได้หรือเปล่าว่าแม่เป็นคนวางแผน ถ้าถ้าเราใส่ไว้แล้วเราก็หาไม่เจอแล้วพ่อ ไปเร็วเกินไปคุณทาล้อต้องไปช้าๆ
Just wait, we're nothing again.
ฮะ คุณทาล้อ
Seems pretty slow. Oh, there it is.
อะไรครับ
There's a ten cent coin.
โอ้
Oh, Yeah, we hit it big.
ว้าว
We hit it big.
มาต้องไปทำงานตรงนี้
เอ๊ะเรารวยแล้ว
ไปทุกคนได้
That was it.
โอเค มาทางนี้บ้างสิคุณไทเลอร์ มาทางนี้ก่อนสิ ตรงนี้มีคน เล่น
Those people are sitting on that shelf.
ไม่ใช
Let's have a look.
่ นี่ตรงที่มีคนเล่นอ๋ออ๋อ
Oh, oh, it was just
It's not aluminium.
อ๋อ มาทางนี้
What a hill. Dad, you don't want
Where is it?
ถ้ามันมีเสียง
Move, move, it's mine.
โอ
Yeah, like that, like that.
้มัน
oh, one dollar coin.
ว้าว
Yeah.
I'll have it.
ไหน
Wow.
ไหน
Wow, what are the odds?
โอ้ โอ้
Wow, I'm
รวยแล้ว
Wow.
เรารวยแล้ว
That's right. Oh, you might just
โอ
This is the most money we've ever gotten.
้
Ellie, let's see. Ellie, give me your ear. I'm gonna measure your ear
เด็กๆเชื่อค่ะ เด็กๆเชื่อค่ะว่า
Worth a fifty. Worth a fifty.
This place.
No
Are you guys being sure? Because I feel like you.
Look at that house.
This is like really shallow.
It's like a hexagon.
ไหน
Oh yeah.
That house is like a hexagon.
I feel like you guys planted something.
ไม่บ้าเหรอ
Come on.
มีไหม
<laughs> Oh,
ไทเลอร์พ่อพ่อไทเลอร์เดินเดินไปไปตรวจตรงกระเป๋าตังค์เขา อันนี้อันนี้กระเป๋าตังค์อยู่ข้างหน้า ไทเลอร์กำลังตรวจกระเป๋าตังค์คนอื่นอยู่ ได้ตังค์กี่บาทแล้วพี่
Mm, one dollar <laughs> and ten cents.
ไหน โอ้แบ่งกันสามคนนะ
<laughs>
ได้คนละกี่เซนเนี่ย แบ่งกันสามคน
Uh, I don't know, but it'll be uneven.
โอเค ไปดูซิไปดูไทเลอร์อีกปะว่าไทเลอร์จะได้อีกไหมมีอะไร ไปช้าๆพ่อไปช้าๆ
Okay. Okay.
Slowly.
เมื่อกี้ได้ยินเสียงอยู่
Mm.
ใช่ตรงนั้นขุดก่อนขุดก่อน
Okay.
เมทัล ของ
My leg.
เหล็กของ
Yeah.
ของพี่จอนขุดใหญ่ๆเลย แล้วก็
Put put a pile here so then.
Okay, we'll have another confirm. Maybe move that shovel out of the way for a sec, John. We'll just see.
อ่ะหายไปแล้วเสียง
Is it on?
เสียงมันหายไปแล้ว ยังอยู่
It's still there.
ข้าง
But how come it's not making the other boop, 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 boop?
Ellie's got coins right next to it.
<laughs> ใช่
But it doesn't make the same noise.
<laughs>
Oh, I'm pretty sure it's just this little piece of power.
ใช่ไหม
No.
ไม่ใช่
Yes, it is.
พี่ต้องหลบก่อนเพราะพี่มีเหรียญน่ะ
Yeah.
มันยังอยู่ ยังอยู่ มันยังอยู่จอนี้
Still deeper.
Yeah, and it's in the middle. It's in the middle too. What?
<laughs> มันใช่เหรอ
What the hell? <laughs>
ขุด ก่อน
How do I change the settings back to normal, Tyler?
How do you change?
Just... Oh, that's normal. Oh, okay. Well, I don't think there's anything here.
อ่า
If you want um, a more accurate measurement, then
มีไหม
It's still, um, we're at Ellie's basement, she's picking that up.
I'm pretty sure the sensor is actually more at the front here.
Wait, let's see. Wait, come back.
Like,
It's not really, what was it?
I don't know.
Can it be doing other noises?
I don't know.
ไม่ใช่รองเท้าฉัน ยุ่งอะไรกับรองเท้าฉันเนี่ย
ทำงานแม่มันทำงาน
มันทำงาน มันอยู่ตรงนั้นขุดอีกสิ ขุดอีก
It's that little piece of metal I found.
ไหน ก็เอาออ กสิงั้นโอเคไป
Okay, anyway, stuff it.
keep going then.
Ninety percent of gamblers quit when they when they're about to win big.
เธอต้องไปช้าๆพ่อเธอไปเร็วเกิน ไป
Uh, you keep digging.
I can't dig this.
<laughs> มาให้แม่มา ร้อนใช่ไหม
I'll be keeping this dollar.
Yeah, I'm not
A dollar means a lot to me. <laughs>
<laughs> ต้องแบ่งไม่ใช่เหรอ
Um, they can have the ten cent
<laughs>
and split it two ways.
เธอทำเร็วเกินไป ต้องไปช้าๆ คุณพ่อมันทำงานด้วยน่ะ
That's like
Turn on the accurate setting. The accurate.
She's the slowly with the accurate setting. Shit, yeah, somewhere in here. Yeah.
ขุด โอ้ยฟิลลี่ ฉันอยู่ข้างใน มันน่าจะลึกลงไป
Well, I feel something.
ไม่ใช่ ยังอยู่ข้างใน อะไรครับ
What is it?
มันคืออะไรคะล่ะ
I don't know. It's a tin foil.
อ๋อ tin foil โอเค
I found it. Anyway, good, good finding, guys.
Yeah.
What is it? Gold?
It's gold.
<laughs> Golden teeth.
เป็นไงบ้างไม่จะเป็นพันแม่
Oh,
That was it?
Yeah, that was it.
Yeah.
All right, back to business.
<laughs> Golden teeth. อะไรล่ะ เอาก็ขุดสิ ทำไม ยืนมอง ยืนมองเพื่ออะไร
Oh, who did that?
Wait, don't you
Accurate setting. No, you
Yeah, I found
Oh.
ten cents.
อะไรคะ
Yes, ten.
ว้าว ได้ตังค์อีกแล้ว
Well done.
เก่งจังเลยเด็กๆ
All right, here's entertainers.
Give me more
I'm
I'll, I'll,
money.
I'm tired of finding all this money.
I'll do that, bro. There you go, man.
<laughs> ได้เงินเยอะแล้วตอนนี้หนีดีกว่า
Mm.
Said one dollar twenty cents.
Yeah, I'll have the dollar, guys.
มีอะไรไหมครับ พี่จอนทาร่ามีเจออะไรไหมครับ
Still deep down.
Accuracy? Here. Right, like right here.
Yeah, right there.
พ่อถือได้ไหมคะ อ๋อ มันอยู่ใน อยู่ในทรายแล้ว มีไหม
Somewhere, something like that.
ขุดลงไปอะลูก
ไม่มันอยู่ที่นี่แล้วที่นี่มันไปที่นี่
Wait, try here, try.
I find when you shake it, sometimes does it.
อืม
Try over here. What which one is it?
It's really deep, that's all.
ขุดเลยงั้นขุดแล้วก็ค่อยค่อยดูในทรายเราว่าเราเจอหรือยัง
It was here before.
ขุดทรายออกมาแล้วก็ตรวจทรายที่เราขุดมาด้วย
Move your hand. Still down there.
อ๋อไงเอลิเจอแล้ว เอลิ found it.
Is that five cent?
เงิน
Show.
ใช่เงิน
What is that, man?
โอ้ห้าเซนเนาะ
What is it?
Um, I don't even know.
Yeah.
What's in
มันสนิมมากห้าเซน
Looks like a five. What year?
It doesn't show anything.
เดี๋ยวค่อยล้าง เดี๋ยวค่อยไปล้างแล้วดู
Yeah, it's anything else?
eighteen forty-three.
Yeah, that would probably be very rare.
Put up here.
You can't see anything.
It's been like ground down, eh? It's even
Wow, all that money so far, a dollar,
วู้ฮู
ten cents, another ten cents and
้ ว้าวพี่ลี
five cents, I think.
โอเค เจออะไรอีกละ
It was pretty close to the surface, but not that close.
I think you're right, Tyler. Scan it again.
Scan, make sure. โอ้โอ้
Toy, ma, toy. Do it again.
Scan it. แรงมาก
It's a,
Oh, it was something hard. I thought it.
it's a twenty on the scale.
Oh, here it is. Another one dollar coin.
ได้อะไรครับ
Yeah.
ฮะ ได้อะไร
<laughs> That's a dollar coin.
ว้าวเก่งจังเล
Playing it up.
ย
We're finding a lot of money.
เย้ Woohoo, we are rich now.
Yay.
รวยแล้ว
I can start wiping my ass with hundred dollar bills.
<laughs>
Wow, we're so lucky.
มันโยน
Oh,
Oh.
อะไร
Two dollars. <laughs>
ไหน
Yeah, because someone, you chucked it.
Tyler,
ว้าวสองดอลลาร์
Wow.
we better go and spend some time with some Uncle Neil.
โอเค show them how much you found.
Yeah, how many more did you find?
<laughs> ตอนนี้เด็กๆ
Seriously, none. I can't, we can't pre do those things.
<laughs> ไปไปเอาไปให้ลุงเนียวดูซิว่าเธอได้ตังค์กี่บาทจนเริ่มรู้แล้วว่า เราเอาเงินวางไว้ตรงชายหาดให้เขาค่ะ
Right there. By the way, the sensor is a little bit in front, so yeah.
ตรง
You guys are finding it really well.
อืม
You guys know how to use it pretty well.
Go again.
ยังอยู่ ยังมีอยู่
You got this, guys.
Could be pretty deep.
โอเค มันขึ้นมาแล้ว มันอยู่บนในทรายแล้ว ตอนนี้ อืม
We have to be in that one.
So you guys have dug it out already?
น่าจะ น่าจะอยู่ในทรายข้างบนนี้แหละ แต่เราไม่รู้มันอยู่ตรงไหน
Oh, here.
ได้เลย ครับ
It's another one dollar coin.
โอ้ว้าว
Oh, actually?
จริงๆ
Oh, it's an old one too.
ว้า ว
Oh, let's see.
Uh, they move your uh thing.
เหรียญหนึ่งดอลลาร์ ค่ะโอเค
Yeah, we need to check what year.
we must try around here because
One dollar and
ใช่ไหมพ่อเราน่าจะลองแถวๆนี้เยอะๆครับเพราะว่ามันน้ำมันมาทางนี้ไง
two. Mm. ใช่ Yeah.
ทางน้ำไหล
How does it sound? It's rusted over.
It's one dollar.
What year?
Yeah, because the sides have like the little dent.
What year, Johnny?
I'm trying to figure it out.
That's pretty cool, that one.
เย้
Let's see.
Oh wait.
โอ้มีอีกแถวเหรอ
Yeah,
พ่อมีอีกตรงนี้
yeah, but
Wait, I
มีอีกตรงนี้
wait, no, I just got it.
จอห์นนี่ตรงนี้อีกครับ
This is the year nineteen ninety-four.
nineteen ninety-four โอ เค
I remember that year, it was a good year.
พ่อตรงนี้พี่จอนขุดตรงนี้อีกครับ
That two
ขุดเลย
Chess again.
It's still there.
Still there.
ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
What can you do?
อ่า อยู่กับเอลี่อะไร
What is it?
Tinfoil.
อ๋อ ใช่
Is it that?
Tin foil ไม่ หิน
Try again.
Oh wait.
พี่ oh break it okay it's maybe ring in there.
What, what if it's poo?
Yeah, it's shit.
Is it?
Wait, what is it?
<clears throat> You gotta taste it to double check.
<laughs> ดมด้วย
Oh.
มีดมด้วย ไม่ใช่ ไม่ใช่
Try see the part, huh? So try there again.
It's a poop.
Try in here. Nothing in the hole. So it's out of the hole. So I must have dug it out.
เยอะตรงนั้นแหละ แถวนั้นแหละ
Yeah, right there.
Oh yeah.
What is it?
Five cents?
ได้เลย
Ten cents. I don't
โอ
This
้
no, I don't no, it is a ten cents.
one.
Yeah. Oh.
มีอีก มีอีกพ่อ พี่จอน
Wait, no, it's a two dollar. Is it?
ฮะ
I can't I don't I
two dollar
Let's see.
can't tell. Look, it's it's thick.
Wait,
The shape.
It's thick, but it's small.
wait, let's compare it to the other two dollar.
เออ ใช่พี่ two dollar โอ้
Yeah, it is.
ได้สได้เหรียญสองดอลลาร์ค่ะ ได้เหรียญสองดอลลาร์พ่อ
Three point. Mm. And the key.
Yeah.
Yeah, I found the key.
You don't let anybody see you at their house, you know, trying out the key here.
Yeah.
Hang on. Are you ready?
Yeah. This is everything we found all together.
In yeah.
I forgot spoon, so we're using the lid as a spoon.
นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำค่ะ เอาไว้ให้เด็กเล่นนะคะ หรือผู้ใหญ่จะเล่นก็ได้ค่ะ มันจะปลอดภัยมากเลยค่ะ ตรงนี้ บางทีตรงชายหาดคลื่นมันแรงนะคะ ไม่ค่อยปลอดภัย ตรงนี้ก็จะปลอดภัยกว่าค่ะ ดูบ้านหลังนี้ค่ะทุกคน อยู่ติดหน้าผามากเลยค่ะ แล้วก็มีอีกหลังหนึ่งค่ะ กำลังสร้างอยู่ มันลึกไหมพ่อ ดูสิ มีปลาไหมคะข้างใน
That's a that's a Korean. That oh, there's a fish.
ไม่ปลาเมื่อกี้ ไม่ปลา
มีปลาเหรอ
อือฮึ
Ah,
เอาพี่เล
Very cute fish.
ah, my feet hurt.
เย็นไหมพ่อ น้ำเย็นไหมคะ
ไม่
อุ่นเหรอ
อุ่นมาดู
มีสาหร่ายข้างใน
ทำไมหนาวไม่เย็นใช่ไหม
ไม่เย็นเท่าไหร่ใช่ไหม
Ooh, anemone.
ใส่ใส่นิ้วข้างใน
Where? Where?
<laughs> ฉันทำเมื่อกี้
Where? Where's the enemy? Oh, there's so many of them.
เดินแบบนี้ตัวใหญ่
No, it's not.
Yeah, try it.
มันกินนิ้วเธอ โอ้มันเหนียว
เหนียวมาก
จริงๆมันเหนียวข้างในมันเหนียวอ่ะ เหนียวไหมพี่จอนมันรู้สึกเหนียวใช่ไหม
ครับผม
มัน
Like, what does it feel like?
It feels sticky. It feels มันรู้สึกแต่มันไม่กัดนะมันไม่เป็นไร
จริงๆก็ ไม่ทำด้วยนะ
แต่ว่ามันแค่รู้สึกเอ่อเจลลี่ใช่ไหม
ไม่ เนี่ย
ลองดูพี่อันนี้
ใส่นิ้วต้องเอาไว้ต้องเอาไว้หนังพี่เอาไว้ข้างในเอาไว้ข้างใน
เอาไว้ให้มันหนีบก่อน <laughs> จริงจริงจริงมันดูดนิดหน่อยใช่ไหม มันดูดนิ้วเรานิดหนึ่งใช่ไหม มันมันแบบน่ากลัวนิดหน่อยแต่มันมันรู้สึกขยะแขยงอ่ะ มันรู้สึกแบบทะ ละทะละใส่ดู
It feels like it will bite you, but it's not.
มันไม่กัดแต่ว่ามันแค่รู้สึกมันดูดใช่ไหม
It feels weird.
พี่จอนพี่จอนทำตัว นี้สิจอนนี่เอ้ยจอนนี่ try this เร็ว
Yeah, what did it close on you? Then your finger inside it.
No, I'm not doing that.
Come, come well.
ทำอีกแม่อยากดู
Wow.
Cool P. Like this? And then you go,
มันรู้สึกยังไง มันรู้สึกเหนียวเหนียวใช่ไหมมันรู้สึก
เหนียวมาก
มันรู้สึกดูดด้วย
Hey, Mom. Mom, pick that up.
เธอจะเอาหอยกลับบ้านเหรอเยอะอ้าวตก
No way, Mom.
นี่อะไรงี้ สาหร่าย
Wait, no, Mom, pick
That was funny.
อ่านี่
that one up.
here here นะ
Wait,
What? Who? What is he?
Stop.
ฮะ
Is he a crab?
หอย
That one's a crab. Get. I want that.
ไหนแครบที่ไหน
Hermit crab.
บ้าไม่ใช่ มันเป็นหอย หอยมันเดิน อย่างนี้แหละ คุณทายเหรอ
Wait, I want to find another one.
นี่คือสลายที่
นี่มันเป็นหอยข้างในเห็นไหม หอยทุกตัวมีสาหร่ายอยู่ข้างบนค่ะ แปลกมาก มันน่าจะอยู่ที่นี่นานมาก พ่อ มีสาหร่ายขึ้น มี
Should I put my finger in?
No.
Why?
Ooh, and it's got barnacles on it.
อือฮึ I think it's been here long long time. ทาระทาระมาดูนี่
Oh my god, it's got like ears.
มัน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 รู้สึกอันเนี้ยมันรู้สึกหยะแหยงอ่ะ มันรู้สึกพี่มันรู้สึกแบบ
<laughs> Yeah.
แปลกๆใช่ไหมมันมันไม่กัดแต่ว่ามันรู้สึกแปลกตอนที่มันดูดนิ้วเราอ่ะ
Yeah, it's something I wouldn't get used to.
พี่นี่ พี่
Yeah. <laughs> Yeah, your go, Mom. You have to put it in the biggest one.
บ้าแม่ใส่ตั้งหลายครั้งแล้ว ค่ะนี่นี่มานี่พี่มานี่นี่อันนี้อันใหญ่
No, in the biggest.
อันนี้อันใหญ่ค่ะดูพี่ทำอันนั้นแม่จะทำอันนี้
Okay, okay,
เออ
okay.
เอาไว้ข้างใน
Uh,
เคยดูพี่ เคยดู
I sat in a water.
เอาไว้ข้างใน
Mom, I sat in a puddle and now my butt's wet.
นั่นเราโชคดีเรามีเอ่อผ้าเช็ดตัวค่ะ พี่ลองอันนั้นค่ะ
Me.
มันมันดูดอ่ะ มันรู้สึก
<laughs>
มันรู้สึกขยะแขยงอ่ะ มันรู้สึก อันนี้ใช่ไหมมันรู้สึกแปลก
I don't like it.
ๆเออ
<laughs> I can't see my finger and then that's scary.
Alright guys, let's make a move.
โอเคปะ
How do they suction?
มันดูดเวลามันดูดพวกปลาใช่ไหมพ่อ
ใช่แต่ว่าเขารู้อะไรมีอะไรเดินรู้เข้าไปใช่
เดินผ่านใช่ไหมรออะไรที่มันผ่านมามันดูดไงพี่
ใช่เป็นกับดักจริงๆ
โอเคปะ
Usually it's because of the waves, like
Bring shit in, yeah.
But like, how do they kill it? They just keep it in there until it dies?
And then, and then they absorb it.
อือฮึ
Slow down.
โอเคไป
Reduce.
That's why I like robbing
อ๋อขอบคุณค่ะคุณพ่อ ขอบคุณค่ะ อร่อยไหมพี่ เติมพลัง
Ah, it's my eye.
ทรายเข้าตาไง